พ่อพันธุ์ไก่ไข่สายพันธุ์ไฮบริดครับ เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ครับ พวกนี้ดีอย่างหนึ่งครับ อย่างเวลาลูกเป็ดเนี่ยทำอาหารร่วงจากโรงเรือน มันไปเก็บกินหมดแล้วครับ เอาไปเลี้ยงไว้ขัน ไปเลี้ยงคุมฝูงนะครับ ตัวเดียวผมก็ส่งให้ได้นะครับ ผมจะคัดนะครับ ตัวที่หน้าแดงหงอนตรงไม่พับหงอนใหญ่นะครับ เพราะว่าหงอนตรงทุกตัว ส่งไปให้ท่านนะครับ รู้ไหมครับ ตัวที่จิกข้าวอยู่เนี่ย น้ำหนักถึง2 โล 5เลยครับ เนี่ย2 โล 7ครับแบบนี้นะครับ เมื่อวานส่งไปเชียงราย เมื่อคืนส่งไปคีรีมาศนะครับ ตัวเดียวเท่านั้นแหละ